แจ้งข่าว แจ้งข่าว ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โฆษก ศบค.เปิดเผยมาตรการผ่อนปรนระยะที่ 6 ต้องพิจารณารอบด้าน ย้ำสิ่งสำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน วันที่ 19 กรกฎาคม 2563 เวลา 12 นาฬิกาที่ผ่านมา ณ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษก ศบค. ชี้แจงสื่อมวลชนที่สอบถามผ่านโซเชียลมีเดียช่วงการแถลงข่าวของศูนย์ข่าวโควิด -19 และสรุปสาระสำคัญดังนี้ โฆษก ศบค.กล่าวว่า คณะกรรมการชุดเฉพาะกิจได้พิจารณามาตรการผ่อนปรนระยะที่ 6 ศึกษาชุดข้อมูลต่างๆอย่างรอบด้าน เพื่อให้ครอบคลุมทั้งในส่วนของแรงงานการแสดงสินค้า กองถ่ายภาพยนตร์นักท่องเที่ยวเฉพาะกลุ่มที่ผ่านการพิจารณาจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยจะนำเข้าสู่ที่ประชุมศบค.เพื่อพิจารณาต่อไป ส่วนการขยายระยะเวลาการใช้พรก.กู้ฉุกเฉินหรือไม่นั้น จะต้องผ่านการประชุมหารืออย่างรอบด้าน ทั้งมุมมองด้านสาธารณสุขเศรษฐกิจ และความมั่นคงเพื่อให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุด หากข่าวนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ